สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาทองคำเมื่อวานยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งปัจจัยหนุนเนี่ยมาจากสองประเด็น ประเด็นแรก สถานการณ์การค้าระหว่างอเมริกาและก็จีนเนี่ยก็ตึงเครียดมากขึ้นนะคะ เพราะว่าก็มีข่าวว่า จีนเนี่ยอาจจะมีการระงับการนำเข้าสินค้าเกษตรจากอเมริกานะคะ ซึ่งรวมทั้งถั่วเหลืองด้วยนะคะ ก็ทำให้กังวลแล้วนะคะว่าอาจจะกระทบกับข้อตกลงการค้าเฟสแรกที่อเมริกาแล้วก็จีนทำด้วยกันนะคะเมื่อช่วง เดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะซึ่งการทำครั้งนั้นก็ทำให้สงครามการค้าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยสงบลงแล้วก็บอกว่าจะมีการเจรจาการค้า เฟสสองตามกันมานะคะแล้วก็มาเกิดเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็เรื่องก็เลยเงียบๆไป นะคะก็ช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจจะมีความตึงเครียดทางด้านความสัมพันธ์ทางการเมืองระหว่างสองประเทศนะคะเกี่ยวกับเรื่องประเด็นฮ่องกงแต่ตอนนี้เริ่มลามมาถึงเรื่องการค้าแล้วซึ่งประเด็นเรื่องการค้าเนี่ยจะกระทบต่อเศรษฐกิจโลกนะคะคือเมื่อเมื่อเทียบกับของฮ่องกงที่มีการประท้วงเนี่ยเศรษฐกิจฮ่องกงก็ยังถือว่าเป็นเป็นขนาดเล็กแล้วก็อาจจะไม่ได้กระทบกับเศรษฐกิจทั่วโลกเท่าไหร่นะคะส่วนประเด็นที่สองเป็นเรื่อง การประท้วงนะคะต่อต้านเรื่องการเหยียดสีผิวนะคะซึ่งทำให้หลายรัฐของอเมริกาเนี่ยต้องมีการประกาศเคอร์ฟิวกันนะคะกองทุน เอส พี อาร์ ก็ยังซื้อทองต่อเนื่องเป็นวันที่สี่นะคะเมื่อวานเข้ามาซื้อ เยอะพอสมควรทีเดียวประมาณห้าตันนะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเข้ามาซื้อหกตันราคาทองสปอตปิดตลาดก็เลยเพิ่มขึ้นมาเก้าดอลลาร์นะคะปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์นะคะส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นปิดที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อน ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบจุดห้า ของ Hua Seng Heng ตีสองปิดที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันค่ะก็เป็นประเด็นที่เงินบาทก็ช่วงนี้กลับมาแข็งค่าขึ้นมานะคะก็เลยกระทบกับราคาทองแท่งในประเทศที่ทำให้ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ค่ะ ส่วนคืนนี้อเมริกาไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญแล้วก็ที่สำคัญน่าจะเป็นคืนพรุ่งนี้อเมริกาจะประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของ เอ ดี พี เดือนพฤษภาคมซึ่งตลาดประเมินว่า น่าจะลดลง เก้าจุดห้า ล้านตำแหน่งนะคะก็ก็ถือว่าดีขึ้นเพราะเดือนเมษายนก็ลดลงกัน เยอะมากนะคะ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง ส่วนราคาทองคำก็คิดว่าระยะสั้นเนี่ยหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้อาจจะติดแนวต้านที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ซึ่งทำให้การปรับตัวขึ้นเนี่ยอาจจะเริ่มมีกรอบที่จำกัดแล้ว แล้วก็ทองคำอาจจะแกว่งตัวในกรอบที่แคบลงนะคะ ซึ่งนักลงทุนก็คงรอติดตามสถานการณ์การค้าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนว่า จะตึงเครียดมากขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ ตัวเลขการจ้างงานของอเมริกาด้วยนะคะ ที่จะประกาศในช่วง วันพุธแล้วก็วันศุกร์ค่ะ ทองคำก็จะมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ดอลลาร์นะคะ ก็เมื่อวานบอกว่าให้เริ่มขายทำกำไรที่ใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ การจะเข้าซื้อเก็งกำไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gold Future Gold Line Future อาจจะแนะนำที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ ก็ลงทุนทองแท่งอาจจะดูประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ดอลลาร์นะคะ ก็เข้าซื้อแล้วก็ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ก็เข้าซื้อเยอะหน่อยนะคะ ซึ่งแนวรับสำคัญที่ให้ไว้น่าจะประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ก็คงอาจจะเป็นระยะต่อไปนะคะ อาจจะไม่ใช่สัปดาห์นี้ ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้ก็มองว่าน่าจะแข็งขึ้นแข็งค่าขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ ตัว เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลง ช่วงนี้ก็มีการเข้าไปซื้อเงินที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นอย่างเงินยูโร เพราะก็มองว่า ในเมื่อ ตัวไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยวิกฤตก็ผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว แล้วก็เศรษฐกิจอเมริกาต่อไปนี้อาจจะฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ ตัว ยู เอส ดี Future ก็แนวต้าน สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็แนวรับ สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ